มาเด้อพี่น้องมาเด้อมื้อนี้ แกงหน่อไม้ส้ม ใส่ปลาทะเลนี่พี่น้องปลาทะเล ตัวหนึ่ง มะขามมะขามมะขาม เอาไว้ แช่น้ำร้อนไว้แล้วพี่น้อง ก็สิมีใบมะกรูดฉีกต้นหอมผักชีไว้ใส่ทีหลังเลยพี่น้อง เอาแบบง่ายๆพี่น้องเอาพริกแกงสำเร็จเลยมื้อนี้ขี้คร้านตำบ่ง่ายๆน้ำตาลปี๊บ ตาลปี๊บพี่น้อง กะปิกะปินี่ทำเองเด้อพี่น้องเด้อ สิใส่นมนี่แล้วพี่น้อง ไปนิดหน่อยแทนกะทิ มาเบิ่งขั้นตอนการทำเลยพี่น้องมากันเลยครับ สีหกหกแน่เด้อพี่น้องมามามา ใส่นี่ก่อน ใส่พริกก่อนพี่น้อง หลายไปบ่เนี่ยเผ็ดบ่เนาะเอา เอาใส่ไปโดดในในเราพี่น้อง มีสูตรของผมเองเด้อพี่น้องสิเฮ็ดบ่คือชาวบ้านอยู่เฮ็ดแปลกๆ น้ำตาลปี๊บใส่ไปเลยพี่น้อง กะปิ ประมาณนี้พี่น้อง เห็ดละลายเด้อพี่น้องเห็ดให้ละลายในสูตรของผมเองแกงส้ม แล้วแต่สูตร ใครสูตรใครเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นสูตรของผมเอง เห็ดรัวๆอยู่ ส่วนไอ้ หน่อไม้นี่ผมต้มก่อนแล้วเด้อพี่น้องเพราะว่ามันเป็นหน่อไม้ดิบที่เขาเจ้าไปดองผมก็เลยต้มอีกต้มก่อน แล้วค่อยเอามาแกงทีหลังเอาใส่ไปเลย ต้องต้มต้องต้มพี่น้องบ่ซั่นมันมันเป็นหน่อไม้ดิบ บ่ซั่นมัน มันยังมีรสขมรสหืนอยู่พี่น้อง ต้องต้มออกจักหน่อยนึง ใส่มะขามเลยพี่น้องผมสูตรผมเฮ็ดจั่งซี้โลดเด้ เอาง่ายๆโลดเด้ผม เติมน้ำเลยพี่น้อง เติมตามใจชอบเลย มานี่ พอน้ำเดือดกะว่าหน่อไม้สุกอีกจักหน่อยทีนี้เราก็สิใส่ปลา ใส่ปลา แล้วก็ชิมรสแล้วใส่นม ใส่ผักทีหลังพี่น้องเดี๋ยวค่อยติดตามด้วยครับเด้อ มาพี่น้อง เดือดแล้วหน่อไม้สุกแล้วใส่นม คนลงไป ใส่นมลงไปเดี๋ยวเรามาชิมรสกันพี่น้อง ปลานี่ไว้ใส่ หน่อยก่อนพี่น้อง ให้น้ำนี้เดือดแล้วก็ใส่ปลาได้เลยครับ ชิมรสก่อนพี่น้อง อุ้ยอวดตัวดีดีพี่น้อง อืม หวาน เปรี้ยว ได้แล้ว เพิ่มเค็มอีกหน่อยหนึ่งพี่น้องใส่น้ำปลา โอเค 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 พี่น้อง โอเค ใส่ปลาด้วยนี่ ใส่ปลาไปเลย นี่ อุ้ยจริงนะ ปิดฝาไว้ก่อนเด้อพี่น้อง อึ๊บ เดือดบุ๊บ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 มาเบิ่งพี่น้องที่นี่ บุ๊ย ใส่ใบมะกรูดไปก่อนพี่น้อง ใบมะกรูดฉีกใส่ไปก่อน นี่ เพิ่มน้ำจักหน่อยก่อนพี่น้อง มันที่บ่พอสด โอเค ให้มันท่วมน้ำท่วมตอนนี่แหละ กดบ๊อบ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 คือดีเลยพี่น้อง สุกแล้วมั้งเนี่ย ขออนุญาตชิมจักหน่อยเด้อพี่น้อง อุ้ย อืม รสนี้เลยพี่น้อง เปรี้ยวหวานเค็ม นัว รสนี้เลยที่ผมต้องการรสนี้เลยครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวปิดไว้ให้มันเดือดอีกสักพักหนึ่งก่อนพี่น้องสักน้อยหนึ่งก่อน เราจะมาโรย ต้นหอมผักชีก็คือจบพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้องที่นี่ อุ้ยฝดวัววัวสุกเลยแหละ คักแล้วคักแล้วพี่น้อง ใส่หอมผักชีเลยจบที่นี่จบขบวนการแกงส้มนี่แหละรสนี้เลยพี่น้องที่ผมหมัก เปรี้ยวหวานเค็มนี่แหละ รสนี้เลยครับพี่น้อง อ่ะเรียบร้อยเลยพี่น้องเรียบร้อยแล้ว มีแต่ตักใส่ถ้วยใส่จานไปเสิร์ฟกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อไปเลยครับไปเลย ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชมเด้อพี่น้องเด้อมา เสร็จเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้นั่งอยู่ข้างนอกบ้าน <coughs> ลมซีวีวี <coughs> อาจจะมีเสียงลมรบกวนแน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้ ใส่ปลา ผมว่าน่าจะเป็นปลากระพงอะไรพี่น้องเบิ่งไปเบิ่งมาแล้วปลาทะเลปลากระพงเนี่ยข้าวที่เราเทียน ออม มือนี้แกงใส่หน่อไม้สมเบิ่งวันดอก เอามามาพี่น้องได้ข้าวสวยด้วยมื้อนี้ ขอกินเปิบมือเด้อผักก็มีแตงก็มะเขือหน่วยลูกโดด แค่นี้เลยพี่น้องบ่หลายมื้อนี้ มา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 แซ่บๆกันเด้อพี่น้อง แกง อาทิตย์คลิปนี้ยาวๆในเด้อพี่น้อง เฮ็ดวิธีการแกงให้เบิ่งนำ ก็เป็นตัวอย่างพอสังเกตว่า ปัดปรุงก็แล้วแต่ ใครแต่ใครพี่น้องเด้อ ถูกใจคักขนาด รสชาติที่ชอบ มากมากพี่น้องมั้ง โดด น้ำ มืดมืดเครื่อง มันบายแล้วพี่น้องสร้างโรงเก็บงาน เริ่มมีเครื่องเครื่อง มื้ออื่นนี่มันติดงานยาวเลยพี่น้องมื้ออื่นเตรียมเตรียมงาน ทำบุญศูนย์ ที่ได้ไปเตรียมของเตรียมหยังนะ ไปขนของไปยังจังหวัดมาเตรียมแล้ววันที่ยี่สิบสามงานพี่น้อง งานยาวเลยถึงเดือนหน้าพี่น้องวันที่สี่ที่ห้า งานแข่งจิตสปอร์ตสกีต่อยาวเลยงานรถวิ่ง ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดก็ไปสัมมนา นักกายต่อชดอสาม อาทิตย์ ห่างกันจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อช่วง ใดก็ขอตัวขออภัยหลาย เนื้อแน่นขนาดน้อง ติดใจครับรสชาติ นี่เลยพี่น้องเฮ็ดกินเองมันติดใจเดียว ถ้าจะขวางเลย เหลืองๆนี่ขมิ้นเนี่ยพี่น้อง ใส่ขมิ้นไป ถูกใจครับพี่น้องเอ้ย หมดกันอีกพี่น้องเลย โอ้ยพี่น้อง สุดยอดอ่ะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็เด้อพี่น้องจังไดก็ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมของเราพี่น้อง ไปติดตามคลิปต่อไปได้ครับพี่น้องว่าผมจะนำอย่างมาเสนอ สำหรับมื้อนี้จองแก่นกินชมจากแล้วกันห้องขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขลำลำรวย เฮงๆปังๆตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ